สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่ หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คนที่คุณถอยออกมานะคะ พลังงาน ด้านนี้นะคะ ฝั่งนี้นะ เป็นตัวคุณ ชาวส่องนะฝั่งนี้คือคุณนะ ด้านนี้คือคนของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครที่ชมคลิปนี้ฝั่งนี้คือตัวคุณนะคะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ วันที่นะคะเป็นแบบตะวันตกรายละเอียดไม่ว่าคุณสนใจที่จะปรึกษาดูดวงส่วนตัว เบอร์บัญชีนะคะ ราคากฎกติกามีบอก สมัครสมาชิกช่องมีลิงก์บอก สมัครสมาชิกช่องเพื่อเรียนไพ่ทาโร่มีบอกที่ใต้ description box นะคะ รายละเอียดเวลาที่เราชมคลิปวิดีโอ กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ และเราก็จะมีรายละเอียดเลื่อนออกมา เราก็อ่านรายละเอียดตามนั้นนะคะ ก่อนแอดไลน์ ID มานะคะ รบกวนอ่านราคาแล้วก็เบอร์บัญชีโอนยอด แล้วก็ส่งสลิปมาเมื่อแอดไลน์มานะคะ ถ้าจะดูดวงส่วนตัว เอาละค่ะเรามาเริ่มพลังงานกันเลยเป็นการอัปเดตพลังงานวันนี้นะคะ ความเชื่อของคุณนะถ้าคุณยึดถือแบบโหราศาสตร์ไทย สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ ชาวสิงห์ทุกคน พลังงานตัวตนของคุณนะคะ อิทธิพลที่แฝงเร้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็พลังงานคนของคุณสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ สิ่งที่คุณอยากบอกเขา ตอนนี้คุณมองว่านะคะ คนคนนี้นะคะ ในมุมมองของคุณเนี่ยนะ คุณมองว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ฉลาด นะคนนี้เป็นคนฉลาดนะ เขา ตัวคุณเองเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมนะไม่สามารถควบคุม control นะคนคนนี้ได้นะ เดี๋ยวก่อนนิดนึง <laughs> นะแป๊บหนึ่งนะพลังงานคนของคุณนะคะจะมาเยอะเกินไปเดี๋ยวหมอขอพูดถึงพลังงานคุณก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนนะหมอแจนโอเคพลังงานชาวสิงห์ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์พลังงานคุณตอนนี้เป็น The Emperor นะคะ คนอย่างฉันนะคะไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามใครนะคะ สามารถเลือกได้ควบคุม control อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองได้นะคะฉันควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ management ได้แม้แต่อารมณ์ความรู้สึกของความรักหรือแม้แต่นะสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกในชีวิตของฉันที่ฉันจะมีความสุขถึงแม้ฉันจะอยู่คนเดียวถึงแม้ฉันจะอยู่ในห้องคนเดียวนะตอนนี้ หรือถึงแม้ฉันจะไม่ได้คุยกับใครไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับใครฉันไม่ได้เหงาฉันเข้าใจความต้องการของฉันดีและฉันรู้ว่าฉันน่ะมีคุณค่ามากพอนะคะสำหรับคนที่คู่ควรเท่านั้น โอ้ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ the best ยอดเยี่ยม good very good นะคะ พลังงานของคุณนะช่วงนี้หมอแจน <laughs> ยังไม่ได้เปิดคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าวันนั้น มีลิงก์ที่ มันเล่นเว็บอะไรนะ เป็นเว็บพนันนะคะ มันมีมาเม้นใต้คลิปหมอแบบ 12 ราศีพรืดโอ้โห หมอตามลบเป็นร้อยกว่าคอมเมนต์นะคะ หมอเหนื่อยเลยวันนั้น หมอก็เลยยังไม่ได้เปิดคอมเมนต์ช่วงนี้นะคะ เราก็อาจจะยังไม่ได้พูดคุย ถ้าใครอยากคอมเมนต์ก็เข้าไปช่อง playlist แล้วก็คอมเมนต์อะไรไว้นะคะ ที่เรา โพสต์ลิงก์นะคะ แต่ส่วนสมาชิกช่องเนี่ยหมอให้คอมเมนต์ได้ปกตินะคะ เพราะว่า ไอ้สมัครไอ้เว็บพนันมันไม่เข้ามาในสมัครสมาชิกช่องนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ เรามาดูคนของคุณตอนนี้นะคะ คนของราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนในใจของคุณเนี่ยนะคะ คนนี้แหละ ทุกครั้งที่คุณชมคลิปหมอแจนคุณจะนึกถึงคนคนนี้โอเคนะเรามันจะไม่เปลี่ยนไปหลายคนแล้วว่าวันนี้ฉันนึกถึงคนนั้นคนนี้นะคะมันไม่ได้ มีคนในใจเราแบบเยอะขนาดนั้นนะ ตอนนี้คนคนนี้ของคุณนะคะ เหมือนไฟกำลังเผาใจเขานะคะไฟกำลังเผาใจเขาอยู่พลังงานเขานะคะ รู้สึกร้อนรนกระวนกระวายใจ นึกถึงเหตุการณ์เก่าๆเรื่องราวเก่าๆนะ ที่เคยคุยกับคุณนะคะเขาตอนนี้เขากำลังอยู่ในพลังงานที่ร้อนรนกระวนกระวายใจเฮ้ยทำไมเราไม่ได้คุยกับราศีสิงห์มานานแล้ว ทำไมเราไม่เจอเขานานแล้วเอ๊ะมันนานแค่ไหนเนี่ยนะคะ ที่ราศีสิงห์นะคะหันหลัง ไหมนะคะหันหลังไป นะไปโฟกัสที่ตัวเองหรือหันหลังจากเขาไปหรือไม่ได้โทรหาเขาหรือไม่ได้ส่งข้อความหรือเราไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนแล้วนะคะตอนนี้เขามีพลังงานของความร้อนอกร้อนใจกระวนกระวายใจนะที่อยากจะรู้นะ กำลังคิดพินิจพิเคราะห์ว่าเรา มัวแต่หันมาทำงานหรือว่า ชาวสิงห์ก็อาจจะหันหลังจากเราไปโฟกัสทำงานหาเงิน นะตัวเขาเองอยากบอกคุณว่าเขาอยากจะแก้ไขอะไรบางอย่าง นะคะหมอมองเห็นถึงนะสิ่งที่เคยจบไปก็คือเราหยุดการติดต่อสื่อสารถูกไหมคะเราอยู่ในโหมด safe zone พื้นที่ส่วนตัวของใครของมัน ตอนนี้คนคนนี้กำลังคิดที่อยากจะโทรหาคุณนะคะอยากจะแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์เนี้ยนะหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ พลังงานที่ challenge ท้าทายหรือเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์นี้นะมันเป็นพลังงานของ The Hermit นะ อยู่ในโหมดของนะคะ โลกส่วนตัวสูงนะคะอยู่ในโหมดของใครของมันไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แต่รู้สึก ถึงพลังงานของ การคิดนะคะการคิดไตร่ตรองการคิดเยอะหรือการคิดมากของเนี่ยของความสัมพันธ์อันเนี้ยนะครั้งเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ ทีนี้มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นการตระหนักรู้ในความเงียบที่เราต่างคนต่างอยู่หรือไม่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ อาจจะหมายถึงว่ายังมีความต้องการที่จะกลับมาติดต่อสื่อสารนะคะพลังงานของคุณน่ะแน่นอนคุณไม่โทรหาแน่นอนอันนี้หมอเชื่อหมอมั่นใจนะคะเพราะ Emperor จะไม่โทรหาแน่นอนนะคะเพราะ Emperor จะต้องรอให้คนมาสวามิภักดิ์ต่อเรานะ เรามีพลังงานในระดับของ พระราชาพระราชาไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหาสนมนะคะสนมจะต้องมาบรรณาการหาเรานะคะ นะเข้าใจนะที่หมอกำลังอธิบายพลังงานของไพ่คนคนนี้นะกำลังอยากจะโทรหาคุณเพื่อนะจะเอาความสัมพันธ์ที่เคยหายห่างหรือจบไปเนี่ยกลับมานะคะเขาจะจุดไฟนะเพื่อนะทำสิ่งนั้นนะเขาจะเป็นจะต้องโทรหาคุณแน่นอนนะคะโทรหาคุณหรือทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มมาใหม่นะมันเริ่มก่อเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ตัวคุณนะคะ มองเขาอย่างไรนะคะ หมอเชื่อว่าคนนี้จะโทรหาคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เปิดใจจะปิดใจหรือจะหวงจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะ ใครไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ safe zone ส่วนตัวของเขาและใครก็ไม่ได้เป็นแฟนเขาง่ายๆคุณมองสิ่งนี้แหละแต่คนนี้อย่างไรก็แล้วแต่เขาจะโทรหาคุณนะคะเป็นครั้งที่สองสิ่งนี้คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครั้งที่สองแหละเดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะคะ เพราะไพ่ Magician เนี่ยอย่างไรเขาก็จะโทรมาแต่เราไม่สามารถไปบังคับนะคะให้เขา ต่อเมื่อพอเขาโทรมาหรือติดต่อสื่อสารหาเราแล้วเราไม่สามารถไปบังคับว่าถ้าเธอจะไปไหนเธอจะทำอะไรหรือเธอจะหายจากฉันไปหรือถ้าเธอไม่อยากคุยกับฉันหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเราจะไปกำหนดกฎเกณฑ์หรือเราจะไปบัญชาการหรือเราจะไปสั่งให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้โดยที่เขาอะ ไม่ได้ต้องการนะคะ นะเราไม่สามารถทำได้คุณรู้นะคะคุณจะให้นะพลังงานการคุยเนี่ยเหมือนเพื่อนเหมือนมิตรภาพ ที่รู้สึกเหมือนว่าโอเคเราจะไม่กดดันเราจะให้เขาสบายใจนะคะคนนี้โทรมาแต่เราจะคุยแบบในลักษณะที่ดีนะคะบางคนก็มีโอกาสจะเจอหน้านะคะจะเจอหน้ากัน นะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกันแบบไหนนะคะบางคนอาจจะเจอหมายถึงว่า เรากลับไปต่างจังหวัดและเราเจอนะคะบางคนก็คือเขาโทรหาเรานะแล้วนัดมาเจอกันอะไรสิ่งนี้ได้ก็ได้ทั้งหมดนะคะเป็นสายสัญญาณแบบนั้นนะคุณบอกว่าคนนี้อย่างไรก็โทรมาโทรหาคุณนะคะ ทีนี้เราไปดูฝั่งคนของคุณตอนนี้ที่เขามองคุณนะ เขาบอกว่าคุณนะคะนิ่ง นะคะนิ่งเฉยหันหลังให้เขาไปแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่านะ ความสัมพันธ์เนี้ยสิ่งที่เขามองคุณนะคุณอะไม่หวังแล้ว นะคะ ความสัมพันธ์ที่นิ่งที่หยุดนิ่งคุณมีความรู้สึกเสียใจนะและผิดหวังนะสิ่งเนี้ยสิ่งที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ขยับ ไม่ action นะยังไม่ action ที่ตัวเขาไม่ action ไม่ขยับนะ คนคนนี้รู้ว่าคุณเสียใจนะคะ ถ้าคนนี้เขาโทรหาคุณนะคือจะยื้อคุณมานะจะยื้อคุณมาจะยื้อคุณมาแบบว่าให้มาเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อ ยังรู้สึกว่าเราอ่ะยังมีกันและกันอยู่ในชีวิตนะยังสามารถติดต่อสื่อสารได้นะ เขาก็มองว่าตัวคุณอ่ะก็จะนิ่งเฉยนะคะนิ่งเฉยกว่าสิ่งที่คุณเคยเป็นนะ เหมือนคุณไม่ได้เป็นคนเดิมอ่ะเหมือนคุณไม่ได้เป็นพลังงานคนนั้นคนเดิมที่ จะต้องเฝ้ารอแบบ standby รอเขาตรงเนี้ยเขาจะมาตอนไหนก็ได้นะคะเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้น เรามีสิทธิ์เลือกนะมีตัวเลือกมีทางเลือก คุณมีความสุขดีนะเหมือนเขากำลังคุยกับคุณและเขารู้ว่าโอเคคุณมีความสุขดีคุณอะไม่ได้เสียใจหรือเศร้าเสียใจที่หันหลังไปจากเขาหรือว่าเขาอะไม่ได้ขยับความสัมพันธ์หรือไม่ได้โฟกัสอะสิ่งนั้นอะมันหมดไปแล้วนะคะไม่อยากวนเวียนกลับมาคุยกับเขาเพื่อเสียใจหรือเพื่อจะรอให้ความสัมพันธ์เขาจะทำงานในความสัมพันธ์จะลงทุนนู่นนี่นั่นคุณอะนะเขามองว่าคุณอะไม่ได้สนใจแล้วนะคุณเฉยคุณเฉย แบบคุณเฉยเฉยอะไรสิ่งเนี้ย เหมือนว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะรู้สึกว่าเวลาคุยกับคุณเนี่ยหรือเจอหน้าคุณอะคุณรู้สึกว่านะ อยากให้เขาทำงานในความสัมพันธ์นะ เราอยากได้เป็นแฟนกันเราอยากเป็นแฟนกันอยากคอมมิชเมนต์อะไรสิ่งนี้ แต่ตอนนี้นะคะไม่อะนะคุณเฉยๆนะคุณวางตัวใหม่ เป็นแบบเพื่อนแบบมิตรภาพ คุณจะมีความสุขในพลังงานของคุณนะคะราศีสิงห์และคณะสิงห์แล้วก็ไปโฟกัสกับการรักตัวเองนะรักตัวเองมากเห็นคุณค่าตัวเองมากอาจจะโฟกัสเรื่องเงินอะไรเงี้ยของคุณนะคะไม่มาโฟกัสความรักที่มันมีแต่แบบ อะไรอ่ะไม่เอาความรักที่ไม่มั่นคงไม่จริงจังไม่ซีเรียสหรืออะไรไม่ดีพอไม่ดีเพียงพอที่เขาจะลงทุนสำหรับคุณอะ ราศีสิงห์และคณะสิงห์บอกไม่เอานะเขารู้เขาได้รับรู้สิ่งนี้ถ้าเขาลงทุนไม่มากพอคุณไม่โอเคนะคะให้เขาเป็นเพื่อนอะได้ นานๆจะโทรมาโอเคคุณก็รับบางคนถ้าคุณยังไม่ได้บล็อกเบอร์เขาไปไม่ได้บล็อกไลน์ไม่ได้อะไร ไม่ได้บล็อกเบอร์ไม่ได้บล็อกไลน์เขาจะโทรมาคุยคุณก็โอเคคุณก็คุยอะไรสิ่งนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าความรู้สึกของคุณนะคะ บอกว่าเนี่ย <coughs> ในอดีตนะคุณกำลังนึกถึงในอดีตหรือย้อนเหตุการณ์ที่คุณกับเขาจะคุยกันหรือในความทรงจำของคุณนะคะในความรู้สึกของคุณปัจจุบันเนี่ยว่า ในอดีตตอนนั้นน่ะ ตัวเราเองอะนะแบบมันเป็นความรู้สึกแบบเด็กๆความรู้สึกความรักที่เป็นแบบเหมือนความรักที่เรารู้สึกเหมือนว่า ในความเชื่อนะคะในความเชื่อในพรหมลิขิตนะคะอะไรสิ่งเนี้ยที่มันผุดขึ้นมา ในความรู้สึกของเรานะคะเหมือนว่าเราอะนะคะกับเขาอะเคยรู้จักกันมาก่อนเคยเป็นคู่เคยเป็นเนื้อคู่และเราอะนะก็ให้ความสำคัญกับคนคนนี้มากมากๆเลยเราให้ความสำคัญกับเขามากที่สุดนะคะภาพของเขาในหัวเราอะมันใหญ่มากนะคะ มีความสำคัญกับเรานะคะเราก็คิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตนะคะอะไรสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามความเชื่อของเรา แต่ณตอนนี้นะคะคุณบอกว่าคุณเข้าใจแล้วนะคะเข้าใจบางสิ่งบางอย่างแหละว่าโอเคถ้าสมมุติว่าคนนี้ มันเป็นตามความเชื่อของเรานะคะเราก็จะปล่อยเหมือนว่าเราอ่ะจะปล่อยมันไปนะจะปล่อยให้เวลาเนี่ยนะ เป็นไปตามโชคชะตาเองนะคะเป็นไปตามโชคชะตาเลยนะคุณจะคิดสิ่งเนี้ย เราจะไม่ไปโฟกัสนะที่เขาที่ภาพเขาแบบใหญ่ในหัวเราเราจะโฟกัส ภาพตัวตนของเรานะตอนนี้ว่าเราอะนะคะเป็นใครอะไรอย่างไรนะเพื่อ นะถ้าเราเป็นคู่เขาอะเขาต้องพยายามที่อยากจะได้เรานะคะเนี่ยราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ตอนนี้นะคะ เหมือนคุณกำลังรู้สึกว่า เรื่องราวหรือเหตุการณ์ในอดีตที่เรารู้จักกับเขาหรือความรู้สึกในช่วงนั้นก่อนที่จะเป็นวันนี้นะคะ ภาพเขาอะมันใหญ่มากและเราก็รู้สึกเหมือนว่า เราทำตามอารมณ์ความต้องการความรู้สึกในความรักของเราเนี่ยที่เหมือนแบบเด็กๆที่เราย้อนกลับมาพินิจพิเคราะห์พิจารณาเนี่ยเหมือนเราทำตัวเหมือนแบบว่าเราอะเป็นเด็กนะคะเราต้องการความรักอันนี้เราก็เลยนะใช้วิธีการต่างๆนะคะเพื่อให้ได้ความรักนี้นะคะแต่มันด้วยอาจจะแบบ ยังไม่ถึงเวลายังไม่เข้าใจเราไม่มีพลังงานที่เป็นตัวตนของตนเองที่แท้จริงนะคะ เราใช้อารมณ์ความรู้สึกที่เป็นเด็กของเรานะเพื่อจะทำงานในความสัมพันธ์นะไม่ได้มันไม่เป็นไปยังใจเรานะคะถ้า ความคิดของเราหรือความเชื่อของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นจริงมันเป็นจริงนะคะสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นเองโดยที่มันจะเป็นไปตามเองโชคชะตาเนี่ยมันจะเป็นไปตามอนาคตข้างหน้าเนี่ยที่นะจักรวาลนะจะพามันไป นะปล่อยอ่ะเราจะไม่ควบคุมเราจะไม่ control เมื่อก่อนเราจะพยายามควบคุม control เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรก็แล้วแต่นะเราเลยดูเหมือนว่าภาพของเขามันใหญ่นะเราให้ค่ากับสิ่งนั้นเยอะเกินไปนะคะเราจะไม่ทำสิ่งนั้นแล้วเหมือนว่าเราจะไม่บังคับมันไม่สามารถเป็นไปอย่างใจถ้ามันยังไม่ใช่ timing หรือเวลาของมัน นะเหมือนคล้ายๆคุณกำลังจะนึกว่าเราเหมือนกำลังเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง เราเป็นผู้ใหญ่นี่แหละแต่พอเราอารมณ์ความรักที่เราเจอคนนี้ปุ๊บ เอ้ยเราเป็นเด็กเหมือนเอาแต่ใจตัวเองอะเราจะเอาอันเนี้ยเราจะเอาสิ่งนี้ แต่พอจักรวาลจะสอนเราว่ายังไม่ถึงเวลานะเขายังไม่ให้นะคะเราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าไม่เอาอะไม่ชอบไม่ดีไม่เอาฉันทำไมจัดการไม่ได้ฉันควบคุมอารมณ์อันนี้คือสิ่งนี้สะท้อนกลับมาที่คุณได้รับรู้ว่าจริงๆเราต้องมีความสุขก่อนเราต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเราเองใช่ไหมคะเวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยเรารู้สึกเหมือนว่าเราโตขึ้นอะเหมือนเราเป็นผู้ใหญ่ในอารมณ์ feeling เวลาถ้าเราจะมีความรักความสัมพันธ์เราจะต้องนะอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยเหมือนกับการที่เราทำงานนะคะเวลาเราทำงานเนี่ยเราควบคุมการใช้ชีวิตหรือการทำงานได้ใช่ไหมคะแต่เวลาที่คุณมีความรักความสัมพันธ์ คุณเปลี่ยนโหมดนะคะคุณเปลี่ยนโหมดอารมณ์ความรักความต้องการเนี่ยเหมือนเด็กที่อยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่ง นะจักรวาลคงเล็งเห็นว่าถ้าเราอะไรคะถ้าเราเป็นเด็ก เนี่ยถ้าเราเป็นเด็กอยากจะได้อะไรแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้จะเอาเหมือนเราอยากจะกินกล้วยหวีเนี่ยแต่กล้วยมันเพิ่งจะออกลูกมันกินไม่ได้มันยังไม่สุกเราก็จะกินมันตอนนั้นมันกินไม่ได้นะคะ เนี่ยสิ่งเนี้ยนะสิ่งเนี้ยเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณในอารมณ์ความเป็นเด็กหรือความรักเนี่ยเติบโตเขาเลยบอกว่าในอดีตเนี่ยสิ่งที่คุณคิดหรือคุณรู้หรือคุณตื่นรู้หรือตระหนักรู้ตอนนี้นะว่า เด็กเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะดูแลสมบัติใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะสิ่งที่ใหญ่อะสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะโอกาสที่จักรวาลจะให้สิ่งที่ดีกับเรานะถ้าสมมติเด็กผู้ชายคนนี้เจอหีบสมบัติและเด็กคนนี้จะรักษาหีบสมบัติได้ปะยังเพราะว่ายังไงถ้าคุณคบกับเขาหรือ ในอดีตอะนะเราก็จะเอาแต่ใจตัวเองมีอารมณ์ความรู้สึกเอาแต่ใจอันนี้หมอไม่ได้ว่าใครนะเพราะไพ่มันเล่าไปลักษณะนี้คุณจะรู้สึกหรือเข้าใจว่าถ้าเขาไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เช่นคนนี้อยากจะทำอะไรในชีวิตของเขาก็แล้วแต่ แต่เราอยากให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะคนนี้เรามองแล้วว่าตัวคุณก็มองเขาเองว่าแล้วนะคะว่าคนนี้เขาอยากจะหายไปเขาก็หายเขาอยากจะโทรมาจะทักมาเขาก็ทักมาเขาก็โทรมานะเขาต้องไปโฟกัสอะไรอย่างอื่นก่อนเพื่อให้ได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีเหมือนว่าคู่ควรกับเราแล้วตัวเราปุ๊บนะพอเรามีเขาเรียกว่าสามารถควบคุมอารมณ์ความรักความรู้สึกของเราอะที่ควบคุมแบบผู้ใหญ่อะนะคะมีเหตุมีผลเนี่ย ทีนี้มันก็จะเทียบเคียงกับผู้ชายของคุณเนี่ยนะคะ มีศักยภาพนะคะในเงินนะคะในเงินในทรัพยากรที่เจอคุณที่กลับมาเจอคุณอะ ที่ประสบความสำเร็จเอาง่ายๆนะคะ ที่รู้สึกว่านะคุณได้รับ สิ่งที่จักรวาลมอบให้เนี่ยมันดีมันถึงเวลามันพร้อมนะเหมือนว่าเราก็ ไป อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะนะเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนประมาณเดือนหนึ่งนะคะกล้วยหวีเนี้ยมันก็เริ่มจะสุกเราไม่ต้องมาเพ่งเฝ้ามันทุกวันว่าเมื่อไหร่กล้วยมันจะได้กินนะคะนึกออกไหมเนี่ยมันเป็น energy แบบเนี้ย ทีนี้สิ่งที่ challenge ท้าทายเนี่ย สิ่งเนี้ยนะความเชื่อกับสิ่งที่เรารู้บางทีมันอาจจะจริงก็ได้นะแต่มันยังไม่ใช่เวลานี้นะคะอันนี้ไพ่รวมนะคะดวงรวมนะมันจะมี timing ของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจบทบาทนี้ตัวเราใช่ไหมคะสมมุติว่า คนนั้นกำลังจะไปทำสิ่งอื่นแล้วเราอ่ะก็เหมือนเด็กเรางอแง เราไม่ฟังหรอกว่าเขาทำไมไม่โทรหาเขาทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เราจะมีอารมณ์ตรงเนี้ย นะเรามีอารมณ์ตรงนี้ นะคุณสังเกตสิเวลาเราคบกับใครนะถ้าคนนั้นไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เหมือนที่เราคิด เขาไม่ทำตามที่เราคิดเรานึกเราจะโมโหเราควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ถ้าเราควบคุมอารมณ์อยู่เนี่ยนะคะเรามีความสุขและ เรารู้แบบเหมือนว่าเรางอแงงอแงอะไรเงี้ยแต่เวลาเราทำงานหรือเราควบคุมนะเราดีหมดทุกอย่างเลยนะจักรวาลก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องถอยออกมาทำไมความรักเนี้ยมันไปไม่ได้สักทีนะเหมือนให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่าง อันเนี้ยนะ ทีนี้เมื่อคนเนี้ยนะพร้อมนะอาจจะเรียนจบก็ได้อาจจะทำวิทยานิพนธ์จบ หรือนะ เหตุการณ์เก่าๆในอดีตของเขาหรือใครบางคนที่เขาต้องรับผิดชอบดูแลเสียชีวิตนะคะทีนี้เขาเป็นไทยเขาเป็นอิสระนะเขาก็อยากจะทำงานในความสัมพันธ์เขาก็อยากจะแก้ไข หรือฐานะเขามั่นคงนะเขาไปโฟกัสเรื่องเรียนสำเร็จแล้วเขาหันหลังไปทำงานโอเคนะคะเขามีเงินมากพอและที่จะ คบกับเราทำให้เรารู้สึกว่าโชคดี เหมือนคุณจะต้องได้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยการดูแลที่ดีใช่ไหมคะแต่ทีนี้ตอนนั้นที่ถ้าเราจะเอาเขาก็ไม่มีอะไรให้เรา นะเราก็หงุดหงิดไม่พอใจ ตอนนี้หมอเชื่อว่าเดือนนี้นะที่คุณฟังคลิปนี้คุณจะนั่งคิดเรื่องนี้เดือนหนึ่งอะนะคะเพราะว่ามันเป็น ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะ คุณจะคิดเรื่องนี้ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยนะมันจะเป็นเรื่องเก่าที่เราจะคิดถึงตัวตนของเราพลังงานของเราและเราก็จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะ transform ทีนี้พอเลยเดือนพฤษภาคมไปนะสิ่งดีๆอ่ะนะเมื่อเราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเหมือนที่เราทำงานได้อ่ะนะคะ ทีนี้ความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคนนั้นน่ะ นะกลับมานะหรือเขาจะหายไปใหม่หรือเขาจะกลับมาเราก็มีความสุขเราควบคุมอารมณ์อยู่ถูกไหมคะทีนี้ถ้ามีคนอื่นเข้ามาคุยกับเรานะคะโชคชะตาก็จะหมุนวนให้เราได้เจอใครคนใหม่เยอะแยะทีนี้เราอะรอเลือกเลยค่ะเรารอเลือกได้เลยนะ ถูกหรือเปล่าเพราะเราเป็นพลังงานเราเป็น Emperor แล้วใครบ้างที่เห็นเราแล้วไม่อยากจะได้เราเป็นแฟนไม่มีทางค่ะ แม้แต่กระทั่งเพื่อนเราแม้กระทั่งลูกค้าคู่ค้าหรือใครก็แล้วแต่ใครๆก็อยากเอาเราค่ะ ทีนี้พลังงานเราเป็นสิ่งนี้มันก็จะดึงดูดคนคนนั้นนะกลับมาหาเรา ความรู้สึกหรือพลังงานฝั่งเขานะ คนนี้นะเขาคิดถึงนะ ความมั่นคงนะความมั่นคงทางด้านการเงินนะทางด้านการเงิน แล้วก็ความรักที่มั่นคง ความรักที่รอคอยอะนะ ทีนี้เขารู้สึกว่าในอนาคต นะมันมีวันนี้มันมี2เหรียญแล้วก็2ไม้เท้านะในอนาคตเขาคิดว่านะเขาอะไม่ได้อยากอยู่โสดคนเดียวนะเห็นไหมคะไพ่ The Death มันขึ้นแล้ววันนี้แปลว่า เขาได้รู้แล้วว่า อยู่โสดคนเดียวไม่ดีนะคะไม่ได้อยากอยู่คนเดียวนะอยากจะมีคุณนะ Queen of Pentacles เนี่ยนะอยากจะหาความรักที่ดีๆเรามีแล้วนะเรามีแล้วเรามีแล้วนะคะเรามีเงินเรามั่นคงเราเรียนจบแล้วนะคะเรามีศักยภาพเพียงพอแล้วเขาคนนี้กำลังนึกถึงนะแล้วก็คิดว่าจะมาหาคุณนะกลับมาหาคุณอะไรสิ่งนี้นะคะมันยังเป็นความคิดที่อยู่ในใจนะแสดงว่าคนนี้ที่หายไปหรือห่างไปมันยังมีความคิดที่เชื่อมโยงหากันอยู่นะคะตอนนี้นะสิ่งที่เขามองคุณนะดูดิ คุณนะเป็น King of Pentacles นะ แต่ตัวเขาอะนะเป็น Queen of Pentacles เขาคิดว่าตอนนี้ น่าจะเหมาะสมกับคุณแหละนะน่าจะนะเขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานที่เหมาะสม ที่สมดุลนะเพราะว่าในอดีตอะคนนี้ เป็นแค่เด็กถือเหรียญนะคะราศีสิงห์และคณะสิงห์มองเห็นพลังงานของคนของคุณอะ คือคนที่เจอใครบางคนที่ดีแล้วแต่ศักยภาพของเขาอะไม่พร้อมจะลงทุนในความสัมพันธ์นะคะนึกออกไหม ก็ใช่นะถ้าลงทุนในความสัมพันธ์ยังไงก็ความสัมพันธ์ไปไม่รอดอะนะคะ เหมือนเด็กถือถ้วยกับเด็กถือเหรียญมาเจอกัน เด็กถือถ้วยก็จะซื้ออันนู้นซื้ออันนี้เด็กถือเหรียญก็ทำให้ไม่ได้อะถูกไหมคะเนี่ยนะคะอันนี้เปรียบเทียบนะคะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันต้องมั่นคงนะมั่นคงทางอารมณ์ เหมือนว่าความสัมพันธ์มันจะได้ไปในระยะยาวนะคะเหตุผลทางด้านอารมณ์ความรักความรู้สึกนะคะแยกกันนะคะ คนนี้ แสดงว่าเขาอะก็ยังมั่นคง9เหรียญเห็นไหมคะ9เหรียญสมมติตอนนี้คุณอยู่โสดหรือคุณกลับมาโสดคุณเลี้ยงดูตัวเองได้นะคุณเลี้ยงดูตัวเองได้เขาก็มองและรู้สึกสิ่งนี้นะว่าเอ๊ะแต่ในอนาคตเนี่ย เขาอะอยากเอาสิ่งนี้มาให้คุณเพื่อเติมเต็มเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะโอเคไหมคุณโอเคไหมอะไรสิ่งนี้นะคะเพราะว่าสิ่งนี้นะที่สิ่งที่คุณคิดนะ ทีนี้ถ้าภาพในความเป็นจริงเนี่ยคนนี้กลับมาขอโอกาสนะจะเอาเหรียญเนี้ยมาให้คุณแต่สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะเห็นไหมคะสิ่งที่คุณคาดหวังอะไรคุณคาดหวังเหรียญใหญ่ใช่ปะ คุณไม่ได้คาดหวังเหรียญเล็กนะ คือความคาดหวังว่าคนนี้จะทำอะไรให้เราจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้เราคาดหวังอันใหญ่ใช่หรือเปล่า ในความคิดเราอะถ้าเขากลับมา เขาต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อันนี้ความสัมพันธ์ความรักที่เปิดเผยด้วย นะความรักความสัมพันธ์ที่เปิดเผยนะชัดเจนคือเป่าประกาศให้โลกรู้ว่าฉันสำคัญกับเธอใช่ไหมที่เธอกลับมาและคุณเขาคนนั้นต้องทำสิ่งนั้นนะคนนี้ก็จะมอบเหรียญอันนี้ให้คุณมันจะสมเหตุสมผลนะคะ King of Pentacles Queen of Pentacles สามารถมอบเหรียญเนี่ยเหมือนสิ่งที่คุณคาดหวังให้ได้เช่น โอเคพอคุยกับคุณคุณก็รู้สึกว่า อารมณ์ความรู้สึกของคุณควบคุม control รู้สึกความสบายใจมีความสุขเขาก็จะคุยเขาก็จะโทรหาโอเคเรามีความนิ่ง เขาก็เลยรู้สึกสังเกตว่าการเจอกันครั้งนี้หรือกลับมาครั้งนี้คุณน่ะนิ่งขึ้นน่ะนิ่งอ่ะนิ่งอ่ะ นะนิ่งรู้สึกว่านิ่ง ไม่พยายามแบบ เหมือนว่าเขาอะ ทำสิ่งที่คุณคาดหวัง10แต่เขาทำ1อะไม่ใช่นะคะ คือแบบว่าเราจะไม่คาดหวังว่าเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตอนนี้เราจะแบบสบายๆอะนึกออกไหมคะเมื่อก่อนเราคาดหวังนะว่าเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้พอคนนั้นทำไม่ได้นะเวลานั้นเรารู้สึกผิดหวังเราก็เลยต้องเฟดตัวออกมาก่อน แต่จริงๆสิ่งนี้มันเป็นความรู้สึกที่ อารมณ์ความรักความสัมพันธ์ของเราที่เหมือนเป็นเด็กนะคะเพราะเราอยากจะเอาตอนนั้นให้ได้อย่างใจให้เขาทำตามอารมณ์ความต้องการของเราพอเรารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้หรือทำไม่ได้ตอนนั้นนะจุดนั้น หรือทำ 10% เท่ากับที่เราคาดหวังแต่เขาทำให้นะเขาทำ 1% ไง เราไม่พอใจมันไม่ใช่สำหรับฉันนะคะ เนี่ยแหละค่ะมันก็เลยต้องเกิดการแยกหรือห่างเพื่อหา เอาใหม่นะให้เขาเติบโตขึ้นนะ ทางศักยภาพที่จะมีแฟนหรือดูแล support เราและเราก็ไม่ได้ศักยภาพทางความมั่นคงอะไรนะเพราะพวกคุณมีอยู่แล้วถูกไหมคะ อันนี้คือศักยภาพทางด้านอารมณ์ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราจะยอมฟังเหตุผล ของเขาอะนะ เพราะว่าสมมติบางทีเขาอาจจะไม่จำเป็นจะต้องบอกเราว่าเราเขาจะทำอะไรอย่างไรสิ่งใดอะไรเงี้ยเหมือนรายงานอะเหมือนรายงานเราอะนะคะ เพราะยังไม่ได้ตัดสินใจเป็นแฟนหรือยังไม่ได้ตัดสินใจว่า มีคำสัญญาที่แน่นอนนะคะ คนคนนี้กำลังคิดสิ่งนี้ สิ่งที่เขาคาดหวังนะคนของคุณอะไรสีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อยากให้ความเปลี่ยนแปลงอะนะมันเกิดขึ้นนะคนที่หายไปคนที่เงียบไปนะคะ Temperance นะอยากกลับมาเริ่มต้นคุยใหม่นะคะ The World หมอเชื่อว่าคนนี้จะโทรหาคุณ โทรหาทักหรือส่งข้อความแต่ถ้าบางคนนะคุณ อยู่ในกลุ่มอยู่ในชุมชนหรืออยู่ในหมู่บ้านหรือมันมีเหตุที่ต้องไปเจอคุณก็ได้เจอตัวเป็นๆเลยนะคะหรือถ้าเชื่อมโยงกับงาน ก็จะได้เจอจะได้เจอหน้าจะได้รวมกลุ่มอะไรสิ่งนี้นะคะ ทีนี้คนนี้ต้องการคุยกับคุณทางโซเชียลออนไลน์แล้วก็คิดว่ามันควรจะจบบางสิ่งบางอย่างได้แล้วนะจบบางสิ่งบางอย่างเช่น ความห่างไกลครั้งนี้คนจบได้แล้ว โอเคนะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์น่าจะประมาณนี้นะคะเป็นข่าวดีนะคะ เอาละค่ะ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อดูว่า เอ้ยหมอแจน 6 เดือนจากนี้คนของคุณน่ะมันอยู่ในพลังงานขั้นตอนไหนแล้ว จะได้กลับมาเจอกันหรือยังนะจะได้กลับมารักกันหรือยังนะก็สามารถแอดไลน์ ID เบอร์บัญชีมีนะคะ 990 บาทดูได้ 30 นาที นะใครสนใจแอดไลน์ ID นะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ หวังว่า กำลังจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ